กล้วยหอมเขียวเลยค่ะหน้าแล้งแต่ว่าก็เครือใหญ่อยู่ กล้วยอันนี้หอมนี่สุกแล้วเขียวหอมหอมหอมกลิ่นหอม ขนุนลูกนี่ตาตีแล้วบ่แม่นสิแก่แล้วบ่นี่ ใกล้สิสุกละ ตาตีแห้งแล้ว บักม่วงจะได้จังดกคักแต่ปีนี้แต่ละต้นเนาะ อันนี้บักม่วงกะล่อนบ้านเฮาเอิ้นบักม่วงกะล่อนเวลาสุกนี่หอมหอม เบิ่งแหน่ สิออกเป็นพวงเป็นพวง เบิ่งบักม่วงต้นนี้นะคะที่แรกว่าอันพิมเสนมันเพราะว่าเฮาเพาะอยู่กรุงเทพเนาะเพาะแล้วมาปลูกอยู่บ้าน ปีนี้หน่วยดกดก บักม่วงต้นนี้หน่วยยาวๆเวลาสุกหอมหอมหอมหวานเอาพันธุ์มาจากทางเหนือทางตากตากหรือเหนือตาดนี่แหละ จังหวัดตราดหรือจังหวัดตากเนี่ย แบบทางเหนือมันหล่นถิ่มเบิด ขนุนต้นนี้ดกหลายซอยตัดออก ตัดออกไปหลายมันขึ้นอีกก็ย่างด้วยดกอย่างหน่วยมันบ่งามค่ะเพราะว่ามันดกแห้ง บักนาวหน้าแล้ง หน้าแล้งก็ยังเป็นหน่วยดีอยู่ บักม่วงน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ปลูกไว้หน้าบ้านนี่ค่ะ เจ้าของบ่อยู่สุกยามใดบ่มีคนกิน ต้นม่อนต้นหม่อนบ่มีคนกินจั่งแน่ บ่มีคนกินเนาะปลูกถิ่มไว้อยู่บ้าน สุกเบิดเม็ดมันร่วงเบิด ร่วงเบิด ปลูกถิ่มไว้ซื่อๆค่ะแต่บ่มีคนกิน แต่หวานหวานแน่แน่ ว่าบ่มีถุงใส่บ่ได้เอาถุงมา หลายอยู่ มีประโยชน์เลยค่ะ เนี่ย บ่กินดอก กินหลายก็บ่อยาก สุกดำเบิดบ่มีคนกิน ปลูกถิ่มไว้บ้านเนาะค่ะ ตัดถิ่มเลยค่ะมายามใดก็มาตัดถิ่มเบิ่งแหน่ตัดแล้วเวลาหม้องใดมันแตกออกมันก็เป็นหน่วยเนาะหน่วยม่อนเห็นบ่ หน่วยใหญ่ ตัดถิ่มเบิด เวลาแตกออกก็ยังมีหน่วยอยู่ ปลูกบ้านไว้ก็บ่มีเวลามาอยู่ ขี้ฝุ่นเกาะเต็มบ่มีโอกาสได้มาเช็ดมาสูถู อ่างนี่เฮ็ดไปล้างมือข้างนอกเลยค่ะ เจ้าของก็บ่ได้อยู่ดอกว่า อันนี้เป็นทางลงครัวเนาะ ลงครัวจากเฮือน ติดกับเฮือน ฮ้อนฮ้อนค่ะ ทุ่งกุลามื้อนี้ฮ้อน แดดฮ้อนขนาดเลย ดอกขะยอมมันแก่ มันแก่แล้วมันเป็นหน่วย มีต้นเดียวค่ะในสวน เอาไว้อนุรักษ์ไว้ ขะยอม ดอกพะยอม ต้นไม้ป่าเนาะค่ะ ยังมีอนุรักษ์ไว้อยู่ต้นหนึ่ง เบิ่งกล้วยพันธุ์นี่มันสูงหลาย เกาะกับหลังคายุ้งข้าว ต้นสูงสูง กล้วยยังต้นสูงคักแท้ เบิ่งแหน่ กระท้อนเด้อค่ะ กระท้อนหวาน กำลังเป็นหน่วย ดกอยู่ ตัดถิ่ม ผ่านถิ่มมันก็แตกออก บ่มีคนกินเนาะค่ะ กระท้อน คือบ่เอาน้ำใส่มันอีกแน่นี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ต้นนี่